จ้า ขออนุญาตเข้าพื้นที่เด้อจ้า มื้อนี้กะลงมาชมสวนทุเรียน นี่กะเคยมาถมที่ถมทางให้เพิ่น แล้วกะขนดินมากองให้เพิ่นเพื่อที่เพิ่นสิปลูกทุเรียน มื้อนี้ก็ผ่านไปประมาณปีหนึ่งแล้วจ้ะ ก็เลยมีโอกาสได้ลงมาเบิ่ง นี่ทุเรียนเพิ่นกะกำลังงาม เขียวดีปานหยัง อนาคตเศรษฐีน้อยแล้วจ้ะนี่ เพราะมันเศรษฐีน้อยแล้วนี่ คันแม่นทุเรียนรุ่นนี้ใหญ่นี่ รับรองโลดผลผลิตออกมานี่จักสิขายจั่งใดโลด จักสิเอาเงินไปไสหั่นน่ะนี่ ว่า นี่ประมาณอาจจะบ่ต่ำกว่า 200 ต้นมั้งจ้ะนี่ อันนี้ระยะเวลาที่เพิ่นปลูกกะสิประมาณ 1 ปีจ้ะ 1 ปี น่าจะปีกว่าแล้วล่ะ โอ้ ออนซอนของเพิ่นเด้ ของข้อยคือบ่เป็นจั่งซี้เนาะ ของข้อยคือเหลืองแท้ ของเพิ่นคือเขียวดีแท้ ได้แต่ออนซอนของเพิ่นเด้อจ้า ของเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ดอก <laughs> ของเจ้าของมีอยู่ห้าต้นก็พอส่ำหั้นล่ะ มันจะเบิ่งของเพิ่นดูพุ่น ทุเรียน ทุเรียน นี่ล่ะ ต่อไปเด้อจ้า บ้านมีสุข เชียงอาจ จักหน่อยอีกจัก 3 ปี สิมีสวนทุเรียนขายละ คือสิบ่ต้องได้ไปหาซื้อไกล ราคาก็คือสิพอจับต้องได้อยู่ติ บ่ได้ส่งมาแต่ทางอื่นเนาะ ทางโรงเหล้าบ้านสุขสำราญเด้อจ้า สวนทุเรียน โอ้ย ออนซอนของเพิ่นเด้ พุ่นน่ะ แต่ละต้นดู งามงามงามขนาด พุ่นน่ะ อยู่นี่ประมาณ คิดว่าบ่ต่ำละ 200 กว่าต้น 200 กว่าต้นละสิมีอยู่ไอ้โซนข้างบนอีก 100 กว่าต้น คันบ้านเฮามีต้นทุเรียนที่มันได้เก็บหน่วยเก็บผลประมาณ 200 300 ต้นนี่ อนาคตจ้า อนาคตเป็นเศรษฐีเลย มา อันนี้ก็มีโอกาสลงมาชมสวนเพิ่น ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เด้อ ขอถ่ายหน่อยเด้อ รูปก็ได้ ออนซอนต้นทุเรียน